อยู่ดิครับอยู่ดิครับ อยู่ดิครับ อยู่ดิครับ โอ้โหตัวเล็กกินก่อน โอ้โหเอ็น นี่ไงแล้วอยู่แล้วแอนอยู่แล้ว เฮ้ยอยู่ดิแอนอยู่ แอนอยู่ โอ้โหเฮ้ยนี่ไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์ใหญ่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตกปลาช่อนกับเต่าเอิญนะครับ ก็ตกปลาช่อนตามคลองแบบนี้นะครับ นี่ครับของ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับ
ไปเดี๋ยวไปดูว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับวันนี้ กับซีแอนนะครับ จะได้ปลาไหมวันนี้
ไม่รู้ครับต้องรอครับ
มาลองดูครับว่า มุมนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ เป็นช่องน้ำไหลครับ อยู่ครับอยู่ดีครับ อยู่ดีครับผม ไซส์สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูใหม่ว่าจะมีตัวเพิ่มนะครับ ว่าจะมีตัวเพิ่มไหมครับ อยู่ดิครับ อยู่ดิครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวยไซส์สวย ขาขึ้นก่อน ครับ ช่อนครับ กัดออดจับนะครับ ไซส์ก็เกือบครึ่งโลได้ครับ นะได้ไหมโจ
ได้พี่
เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวรอดูต่อครับว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่าครับ น้องโชว์สิมือดี นะ โคตรแอคอะ แอนมึงว่ามึงจะได้ปลาไหมเนี่ยแอน
จะได้
ฮะ
จะได้
ไม่เคยได้
น่าจะได้
น่าจะได้ปลาอะไรปลาหมอ
ปลาช่อนดิ
นี่ปลาช่อนไง กัดบางยังกัดบางยังวันนี้กัดบางยัง
ยังไง
มันจะมืดแล้วนะ แอน ย้ายหมายเถอะ ไป เดี๋ยวลอง เปลี่ยนเป็นใต้น้ำดูครับ เปลี่ยนเป็นใบหลิว ปลากรดปลากรด เอา <laughs> ดูเดือด ไซส์ดีด้วยเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อน ช่อนปลาช่อนครับปลาช่อนครับ อันนี้เป็นอันนี้ปลาช่อนอันนี้ปลาช่อน โอ้โหตัวเล็กกินก่อน โอ้โหเอ็น จับเดียน ดูดิดูปลาดิ โอ้โหเป็นยัง ไป
มันไม่เป็น
เดี๋ยวเรา อย่าดูอีกตัวอย่าดูอีกตัว มันไม่ใช่ตัวนี้ที่กัดอ่ะ มันใหญ่กว่านี้ แอนอยู่แล้ว ไงแล้วแอนแอนไง
ไม่ทันได้ล้างมือ
สุดยอด ไป ปลดปลาก่อน เดี๋ยวดูตัวต่อไป ปล
นี่
ดได้เปล่า
มันทำไมเบ็ดเป็นอย่างเงี้ย
เออเบ็ด
ปลดไม่ได้
เดี๋ยวครีม ของมันจะกินดีมันต้อง นี่ใครดูนะ ไม้เดียว ให้จึกเลยนะ แอนอยู่ ไง อุ้ยอุ้ยเวนหล่น ไงแอนไง ใสสวยใสสวย นี่ครับ
ไอ้ที่บอกได้รู้อะ
ปลดก่อน เอาลงว่ะ นี่ เสียนแอนเสียนแอน
ตังนะ
ตอนกัดถ่ายไม่ทัน
มันไม่กดถ่ายแล้ว
โอ้โห
สุดยอด
โชว์ปลานะโชว์ปลาโชว์ปลาดิ
ถ่ายรูปดิ
จับปลาดีๆ
เข้าใจอะดูดิ เหยื่อตัวเล็กไปเลย
แม่ใช้ได้ สวยงาม เอาไหม
ยังยอด
เก็บปลา
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ ปลา ลองแถบนี้บ้างดิ โอ้ยเรียบร้อยดู ใส่มีนี่ โอ้ย
โอ้ย
ปล่อยมาแถบนี้ปล่อยมาแถบนี้ ปล่อยแถบนี้
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไปเล็กเกิน ลองดูใหม่ มันอยู่ตามขอบปูนนี่แน่ ไม่ไปไหนหรอก โอ้ยนี่ไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ใหญ่ นี
ตีไง่พี่เต่า
ไซส์
เต่าตีไง
อุ้ย
ตีไปตั้งไหนพี่เต่า
นู้นตรงนู้นเดี๋ยวเก็บปลาเก็บปลาก่อน
ตีหน่อย
มาลองใหม่ครับไอแอน เอาอยู่แหมเกือบ เอาอยู่อุ้ยหลุด แอนอยู่แอนอยู่แล้ว เดี๋ยวใครโทรมาโอ้โหไทยเล็กเกินอะ แหบปลดปลาก่อน ดูมันกัดดิ
ผมก็เหยื่อ
กัดโหดมันกดเหยื่อ
มันกัดไง
หายไปไหนหมดเลย
เหยื่อหมาเหยื่อ เหยื่อหมาค่ะ เอากัดเหยื่อกัดเหยื่อพร้อมดิ เฮ้ยจะตกน้ำเลย
เฮ้ย ไป เรากลับบ้านแล้ว บอกลาท่านผู้ชมดิ อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับนี่ก็คือปลารวมในถังยังมีเต็มเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับแบงค์ นี่
ช่องเต่าเออนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ